สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกากันค่ะ ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาตินัดประชุมสปช.วันที่ แปด และ เก้า มิถุนายนนี้ เพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคม เรื่องการให้สิทธิชุมชนในการจัดการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ นายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.มีคำสั่งนัดประชุมสมาชิกสภาปฏิรูปในวันจันทร์ที่ แปด และวันอังคารที่ เก้า มิถุนายนนี้ โดยมีวาระพิจารณาของคณะกรรมาธิการปฏิรูปสังคมชุมชน เด็กเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ที่มีนายอัมพลจินดาวัฒนะเป็นประธาน ร่วมกับคณะกรรมการปฏิรูประบบการจัดการทรัพยากรโดยชุมชน ในวาระปฏิรูปที่ ยี่สิบแปด เรื่องระบบเพื่อส่งเสริมชุมชนเข้มแข็ง พิจารณารายงานข้อเสนอ เรื่องสิทธิชุมชนในการจัดการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติในรูปแบบโฉนดชุมชน เพื่อแก้ปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินระหว่างรัฐกับประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความมั่นคงในที่ดินและที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชน ควบคู่กับการบริหารจัดการที่ดินของรัฐ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังอ่อน แต่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพะเยา น่าน ตาก แพร่และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี และสกลนคร ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะ สหรัฐระดมกำลังตำรวจตามล่าสองฆาตกรต้องโทษจำคุก หลังจากหลบหนีออกจากเรือนจำที่มีระบบการป้องกันสูงสุด นักโทษชายสองคนซึ่งถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและจำคุก ยี่สิบห้า ปี โทษฐานฆ่าคนตาย ได้หลบหนีออกจากเรือนจำคลินตัน ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองแดนโมรา รัฐนิวยอร์ก ใกล้กับพรมแดนของแคนาดาเมื่อวานนี้ นายแอนดรู คูโอโมคูโอมาวาผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กระบุว่าเป็นการหลบหนีออกจากเรือนจำที่มีระบบการป้องกันสูงสุดที่เกิดขึ้นในครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของเรือนจำแห่งนี้ นักโทษทั้งสองซึ่งมีห้องขังอยู่ติดกันได้ใช้เครื่องมือไฟฟ้าเจาะผนังห้องขังจากนั้นได้เล็ดลอดไปตามท่อประปาออกมาโผล่บนถนนโดยวางเสื้อผ้าอยู่บนเตียงหลอกให้ผู้คุมเข้าใจว่ากำลังนอนหลับอยู่จนกระทั่งรุ่งเช้า ซึ่งขณะนี้ก็มีการระดมกำลังตำรวจราว สองร้อย นายพร้อมสุนัขดมกลิ่นติดตามจับโดยมีเฮลิคอปเตอร์ช่วยบินค้นหาและมีการสั่งกำชับเจ้าหน้าที่อย่าเข้าประชิดตัวนักโทษเนื่องจากเป็นบุคคลอันตรายอย่างยิ่ง และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา เก้านาฬิกาค่ะกลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา สิบนาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด